มาถึงกันอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับ เรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องครับ ต้องบอกว่าเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลครับในการเดินหน้าที่จะปราบเรื่องของยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย ตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรล่าสุด กระทรวงมหาดไทยครับก็เดินหน้าโครงการ Safe Zone No Drug ครับมีข้อสั่งการหลักเลย ผู้ว่าราชการในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ขับเคลื่อนครับมาตรการนะฮะในเรื่องของมหาดไทยสีขาว สร้างความปลอดภัยในพื้นที่หยุดยั้งยาเสพติด เดินหน้าตรวจสารเสพติดของบุคลากรทุกคนครับ
ค่ะ โดยนายอันสิทธิ์นะคะสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ ท่านได้บอกว่าได้มอบหมายให้กรมการปกครองเนี่ยจัดทำโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drug นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง หรือบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ทั้งที่ส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคด้วยนะคะแล้วก็ข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ห้ามเลยค่ะ ห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกรูปแบบนะคะ โดยจะเริ่มเดือนมิถุนายน 2568 นี้เลยค่ะ
สำหรับแนวทางครับในเรื่องของการดำเนินการในครั้งนี้ ให้ผู้ว่าราชการแจ้งให้ข้าราชการ แจ้งพนักงาน ลูกจ้าง และบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทยทุกประเภท ได้พิจารณาให้ความยินยอม และความสมัครใจในการเข้าตรวจรับเรื่องของสารเสพติดในปัสสาวะโดยปราศจากการบังคับ พร้อมกันนี้ครับยังได้มีการประสานผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับข้าราชการนะครับในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในจังหวัดนะครับจัดหาชุดทดสอบสารเสพติด เพื่อสนับสนุนการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ให้เพียงพอครับ
ถ้าหากเกิดกรณีค่ะว่ามีบุคลากรเนี่ยมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะคะ ก็ให้หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดของบุคลากรคนนั้นนะคะ ได้พิจารณาสอบถามค่ะ ถึงความสมัครใจและความยินยอมในการเข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพในระบบของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะคะ เพื่อให้โอกาสตามหลักนโยบายผู้เสพคือผู้ป่วยนั่นเองค่ะ และจะมีการปกปิดข้อมูลของบุคลากรดังกล่าวนะคะ ให้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของบุคลากรเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ พร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมครับ เพื่อควบคุมพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ในระหว่างการเข้ารับการบำบัดรักษา เช่น ก็ต้องมีการรายงานตัวต่อต้นสังกัดเป็นระยะด้วย เพื่อทั้งให้คำแนะนำสอบถามอาการ หรือความต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติมจากต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นนะครับ เพื่อเลิกพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติด และที่สำคัญครับ เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาในการบำบัดรักษา หรือระยะเวลาที่หน่วยงานต้นสังกัดและบุคลากรนั้นได้ตกลงร่วมกันแล้วแต่ยังไม่เลิกพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดไม่สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาหลบหนีการบำบัดรักษาหรือกระทำการใดๆอันเป็นการแสดงออกว่าไม่ยินยอมในการเข้ารับการบำบัดตามข้อตกลงของหน่วยงานต้นสังกัดให้ดำเนินการลงโทษทางวินัยตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวินัยของข้าราชการรัฐวิสาหกิจและดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภทครับนี่นะฮะก็เป็นข้อสำคัญเนาะ
ก็ท่านก็ต้อง ใช่ต้องจัดการ ในหน่วยงานตนเองก่อนที่เราจะให้บริการประชาชนใช่ไหมคะก็ต้องมีการบริหารจัดการพนักงานในสังกัดก่อน
ครับ ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอย่างที่เรียนบอกคุณผู้ชมหน่วยงานพนักงานลูกจ้างรวมถึงบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทยทุกประเภทจริงๆแล้วคือทุกกระทรวง
ใช่ต
ทุกกระทรวง้
องมีต้องทำแบบนี้ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกคน ทุกกระทรวงและก็ทุกคนต้องห่างไกลจากยาเสพติดเพราะอย่างที่ทราบกันว่ายาเสพติดเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเราเองทั้งเรื่องของครอบครัวด้วยแล้วก็เกิดปัญหามากมายในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ต้องปราบยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยนั่นเอง
เริ่มต้นที่จุดเล็กๆตรงนี้เลยนะคะ